ท่านรองครับตอนนี้ศูนย์กลางของพายุการเคลื่อนที่อยู่ที่จุดไหนครับท่านครับ
ตอนนี้อยู่บรบือมหาสารคามครับ ก็กำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ
อ๋อเป็นการ
สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลื่อนตัวช้านิดนึงนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นฝนที่ตกที่ตกเนี่ยจะตกแช่นะครับ จะตกแช่ก็จะเพิ่มปริมาณน้ำให้มากขึ้น
ฮะอย่างฝนที่ตกคือหมายความว่าคือเมื่อตอนเที่ยงคุยกับท่านอยู่ที่บรบือที่อ่าอยู่ที่จตุรพักษ์พิมานร้อยเอ็ดอันนี้เคลื่อนตัวมาที่ในส่วนของบรบือมหาสารคามมันค่อนข้างช้าด้วยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนี้พื้นที่ที่แช่น้ำนานๆแบบนี้ปริมาณฝนจะยังไงครับท่านฮะ
ครับ ใช่ครับ ฝนก็จะตกอยู่เรื่อยๆครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ปริมาณน้ำบนผิวดินก็จะเยอะขึ้นนะครับ เพราะอย่างที่บอกอ่ะ
อือฮึ
น้ำในดินเนี่ยมันมันรับเต็มที่แล้วนะครับ ก็คือพอพอตกลงมาปุ๊บก็เป็นการเพิ่มปริมาณน้ำให้สูงขึ้นนะครับ
ฮะ
ก็คือพื้นที่น้ำท่วมจะเยอะขึ้นครับ
อืมฮะแล้วเส้นทางของพายุเคลื่อนตัวช้าแบบนี้เนี่ยนะฮะเส้นทางต่อไปจากบรบือมหาสารคามขอนแก่นเส้นทางไหนบ้างฮะที่ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องจากเส้นทางตรงนี้ไปเนี่ยครับ
ไอ้บริเวณเส้นทางที่พายุไปน่ะ เส้นทางไอ้จุดศูนย์กลางจริงๆอ่ะอ่าฝนมันมันจะไม่เยอะหรอกแต่ใกล้ๆกันน่ะนะครับ มันอยู่ในรอบๆเนี่ยฝนเยอะนะครับก็ขอนแก่นนะครับ
ฮะ ครับ
ขอนแก่นทางตอนล่างนะครับ ไม่ใช่อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ
ฮะ
ด้านอำเภอทางตอนล่างติดกับนครราชสีมานะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่ อ่าชัยภูมิ
ครับ
นะครับ พอชัยภูมิก็จะเข้าไปที่เพชรบูรณ์ครับ
ฮะ
เพชรบูรณ์ก็เข้าทางพิจิตรพิโลกนะครับนครสวรรค์
ครับ
นะครับชัยนาทอุทัยธานีตาก
อืม ฮะ
นะครับสุโขทัยพวกนี้ พวกนี้จะได้รับผลกระทบต่อไปนะครับ ก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
โดยเฉพาะทางด้านตะวันตกของภาคนะครับ แล้วก็พื้นที่ภาคกลาง พื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ แล้วพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ตอนนี้ก็เริ่มได้รับผลกระทบ หมายความว่ามันจะมีมีฝนตก ที่เกี่ยวกับเรื่องของใกล้ๆตัวพายุนะครับ ส่วน
ฮะ
ภาคใต้ก็ฝนตกเยอะครับ เนื่องจากมรสุมมีกำลังแรง
ครับ
มรสุมก็พัดเข้าสู่ศูนย์กลางพายุลูกนี้เช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นวันนี้
อืม
ฝนจะตกแช่เพิ่มปริมาณน้ำครับ
ครับท่านรองฮะในส่วนของความแรงของพายุตอนนี้เป็น depression มีโอกาสที่จะอ่อนกำลังลงมากกว่านี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำไหมฮะท่านรองครับ
มีครับกำลังติดตามว่าศูนย์กลางวันนี้มันน่าจะไปอยู่ตอนกลางของประเทศ
ฮะ
ค่อยๆเคลื่อนไปนะครับ จะอยู่ตอนกลางของประเทศ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแสดงว่า มันยังไม่อ่อนลง มันยังเป็น depression อยู่ แต่แนวโน้มเนี่ย
อืม
ถ้าไปอยู่ตอนกลางของประเทศแล้วเนี่ยจะอ่อนลงไหม
ครับ
อันนี้ต้องตามต่อนะครับ แต่เราคาดว่ามันน่าจะปรับตัว
ฮะ
มีแนวโน้มที่อ่อนกำลังลง แต่มันใกล้ใกล้ทะเลอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งอ่าวเบงกอล นะครับ มันมีมันมีหย่อมความกดอากาศต่ำตัวหนึ่งอยู่ที่แถวแถวอ่าวเบงกอลใกล้ๆอินเดียเป็นตัวที่แรง
ครับ ครับ
มันจะดึงตัวนี้แหละรีบเข้าไปตรงนั้นนะครับ
ฮะ
หมายว่าหย่อมที่อยู่ตรงไอ้ใกล้อินเดียอ่าวเบงกอลตรงนั้นมันเป็นหลุมลึกเปรียบเสมือนหลุมลึกไอ้ตัวนี้มันตื้นกว่ามันก็จะไหลเข้าไปตรงนั้น
อือฮึ
นะน่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ตรงนั้น ก็อาจจะเป็นพัฒนาเป็นพายุอีกครั้งหนึ่งอันนี้ต้องตามอย่างใกล้ชิดครับ แต่ตอนนี้เอาแค่ว่ามันมันยังคงเป็น depression อยู่ครับ ก็ต้องระวังเรื่องของฝนที่ตกสะสมทุกวันทุกวันครับ
อืม ครับ ตอนนี้เส้นทางพายุที่ท่านรองบอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ จากอีสานก็จะไปในส่วนของเหนือตอนล่างกันต่อนะครับ ไปจนถึงพิจิตรเพชรบูรณ์ทางสุโขทัยทางนครสวรรค์ทางตรงนั้น ท่านรองฮะ ฝนจะตกแบบนี้ในบ้านเราอีกมากน้อยแค่ไหน แล้วเจ้าพายุนี้จะสลายตัวได้เมื่อไหร่ฮะ
ยังยังไม่สลายตัวตอนนี้ครับ ยังเป็น depression อยู่ยังอยู่ในภาคอีสานอยู่ครับ
อื ม
ก็กำลังจะเข้าไปสู่ในแนวของภาคเหนือตอนล่างคือรอยต่อรอยต่อระหว่างไอ้ภาคอีสานภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนอยู่ครับ
ฮะ
ถ้าไปตอนนั้นแล้วมันก็จะเข้าสู่พื้นที่ราบลุ่มภาคกลาง
ครับ
แต่ตอนนี้ถึงแม้ว่าศูนย์กลางยังไม่ไปนะ
อืม
แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือมีฝนตกในพื้นที่ภาคกลางเป็นส่วนมากครับ
ฮะ ตกไปแล้ว
ใช่ครับ
อืม ฮะ แล้วอย่างนี้พรุ่งนี้ที่คาดว่าทีแรกว่าพายุเนี่ยนะน่าจะหมดไปเนี่ย อันนี้หมดไหมฮะ พรุ่งนี้ สามสิบ
ถ้าดูสภาพการแบบนี้เนี่ย คือวันที่สามสิบแล้วเราคาดการณ์ว่าจะอ่อนกำลังลงอีกนะครับ เท่าที่เท่าที่ดูนะ
ฮะ
อ่อนกำลังอีกอาจจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับถ้าแค่กำลังแรงฝนยังมีอยู่ครับ
ครับ
อยู่เยอะอยู่ครับ แต่ว่าเป็นกำลังลมที่ศูนย์กลางต่างหากที่มันลดลงต่ำกว่าขีดความเป็น
อืม
depression เท่านั้นเอง แค่ไม่กี่นอตครับ แค่ไม่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ครับ